พื่อนๆนี่ก็จะเป็นเช้าวันจันทร์ที่ 18 นะคะ กรกฎาคม 2565 แล้วนะคะจากโค้ชภาษานะคะโค้ชภาษาก็มาแบ่งปันกันในหัวข้อที่เรื่องในการคบหาเพื่อนคบหามิตรเนาะเขาบอกว่า มีสโลแกนว่านะคะคบคนพาลเป็นเรื่องมาจากฟังพังธรรมนะคะ เพื่อนๆนะเขาบอกว่าคบคนดีคบคนพาลให้หลีกหนีคบคนดีให้เข้าหานะคะ ก็เป็นเรื่องจริงเลยนะคะ เมื่อเราเจอคนพาลนะคะ เรารู้แล้วเขาเป็นคนพาลแล้วก็พยายามหลบเลี่ยงนะคะ อย่าเข้าไปใกล้เลยดีกว่าจะดีที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเขาแบบเนาะทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเขาก็จะพาลพะโลทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะคะ ฉะนั้นเราก็อย่าไปใกล้ดีกว่านะคะ เข้าใกล้แล้วทุกข์แน่ๆนะคะ ก็ถอยออกมาดีกว่านะคะเพื่อนเนาะให้หลีกหนีซะเนาะเจอคนดีก็ให้เข้าหาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเชื่อมั่นว่าเขาเป็นคนดีมีศีลธรรมแล้วนะคะคบแล้วมีแต่ดีกับดีนะคะ ก็คบไปเลยนะคะเพื่อนๆเข้ายิ่งวิ่งเข้าหายิ่งเข้าใกล้เลยเขาจะพาเราไป เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ คนดีๆเนาะเพราะเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ ก็อย่างนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆซึ่งแบบว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะหาความสุขได้โดยการคบมิตรคบเพื่อนที่ดีนั่นเองนะคะอย่าลืมคบมิตรที่ดีกัลยาณมิตรนะคะ ก็จะส่งเสริม ให้เราทำดีซึ่งกันและกันเลย แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนทำดีทุกๆคนนะคะ พลังความดีสร้างโลกนะคะ อย่าลืมกดใช้กดไลค์กดแชร์ให้โค้ชภาษาด้วยนะคะบ๊ายบาย